บสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับน้องเบลนะครับผมวันนี้น้องเบลก็จะมาตอบคำถามลูกค้านะครับผมว่า ATV แต่ละรุ่นเนี่ยมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพามาแนะนำคันเล็กก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือรถไฟฟ้านิวตันนะครับผม ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 37,900 บาทนะครับผมแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่ปอนะครับผมมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมด้วยสัดส่วน ความสูงอยู่ที่1เมตร72เซนนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 93กิโลนะครับผมสัดส่วนก็จะเป็นพุงนำนมนะครับผมแล้วก็เสื้อเนี่ย สำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อรถ ATV กับเรานะครับผมจะมีเสื้อ ATV มาให้นะครับผมพี่ปอหันหลังให้ดูหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อเลยเดี๋ยวให้พี่ปอนั่งรถไฟฟ้านิวตันให้ดูหน่อยครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับรถไฟฟ้านิวตันนะครับผมราคาจะอยู่ที่ 37,900 บาทนะครับผมโอเคพี่รุ่นต่อมาก็คือโคโยเต้150 cc นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็นรถรุ่นน้ำมันแล้วนะครับผมราคาก็จะอยู่ที่ 39,500 บาทนะครับผมโอเคพี่รุ่นต่อมา Hunter 150 Pro นะครับผม ราคาค่าตัวก็จะอยู่ที่ 42,900 บาทนะครับผมรุ่นต่อมาก็จะเป็น Fox 210 Pro นะครับผมรุ่นนี้ก็จะเริ่มเป็นรุ่น body ขนาดกลางขึ้นมาแล้วนะครับผมราคาก็จะอยู่ที่ 67,900 บาทนะครับผมรุ่นต่อมาจะเป็น Hornet 225 นะครับผมตัวนี้ก็เริ่มเป็น body ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับผมราคาก็จะอยู่ที่ 75,900 บาทนะครับผมส่วนรุ่นต่อมาก็จะเป็นรุ่นไททัน300นะครับผมรุ่นนี้ก็เริ่มเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะครับแต่ยังใหญ่ไม่สุดนะครับผมส่วนราคาค่าตัวของไททัน300เนี่ยจะอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับผมสเปคนี้ก็จะให้มาเป็นระบบเพลาหลังนะครับผมขับ2ล้อหลังและมีวินมาให้นะครับผมส่วน ATV รุ่นใหญ่อีก2ตัวนั่นคือ ตัว450กับ577นะครับผมที่จะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมราคาก็จะอยู่ที่ 209,000 กับ 259,000 บาทนะครับผมแต่ทีนี้มาทางร้าน ATV อุดรก็จะมีรถไฟฟ้านะครับผม รุ่น Extreme นะครับผมตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ 9,900 บาทนะครับผมชาร์จ1ครั้งจะขับได้ประมาณ40กิโลนะครับผมตามสเปคเคลมมาอย่างนั้นนะครับผมส่วนต่อมาจะเป็นรถไฟฟ้า3ล้อนะครับผมตัวนี้ก็ชาร์จ1ครั้งขี่ได้40กิโลเหมือนกันนะครับผมส่วนสินค้า ทางร้าน ATV ก็มีหลากหลายคันมีหลากหลายสีนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดครับสนใจรถ ATV รุ่นไหนหรือพ่วง ATV ก็สามารถติดต่อน้องเบลเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863615925 หรือแอดไลน์น้องเบลเข้ามาได้เช่นเคยนะครับผมที่เบอร์ 0863615925 สำหรับวันนี้น้องเบลขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ